เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ โอ้ย เพียบเลย อะไรอ่ะ จับไปสิ นี่ ไป ตุนเอาเปล่า ตุน โอ้ย สวัสดีครับผม เดี๋ยวพ่อกำลังจะทำการคุ้ยดูบ่อปลาไหลนะครับ ว่ามันมีตัวเล็กไหม เพราะว่ามันนานละ มดเต็มเลยพ่อ มันจะไข่ได้หรืออย่างเงี้ย เฮ้ย เจอตัวไหม ไม่น่ามีนะพ่อ ถ้ามีมันต้องมีติดที่โคนแล้ว ตัวน้อยอ่ะ ผมว่านะ มีไหมครับ นี่ตัว ถ้า อุ้ย นี่ไง นี่ ตัวใหญ่ โอ้ย เห็นหัวเลย พ่อเอา พ่อจับไปใส่บ่อนู้น จับไปใส่เถอะ เดี๋ยวเราเอา เดี๋ยวเราต้องเอาบ่อนี้ไปไว้เลี้ยงหอย เฮ้ย นี่มันมีดินพอดีพ่อ เลี้ยงหอยโขง เหม็น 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 เอาไปเลี้ยงหอยโขงพอดีเลยเนี่ย โอ้ แต่เราเลี้ยงตรงนี้ไม่ได้หรอก มันอยู่ในร่มไม้ เดี๋ยวใบไม้มันร่วงใส่
ตัวนึงแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยว เห็นหนึ่งตัวละ ตัวใหญ่แน่ๆ พ่อ เห็นตัวเดียวล่ะ
ก็นี่หมดมันออกนี่แล้ว
มันออกไปได้หรือ
เฮ้ยมันไปไหนหมด
เฮ้ยดีนี่ นี่มานี่แล้ว โอ้ยโผล่นี่แล้วนี่ โผล่มาหาน้ำแล้ว เฮ้ยปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวค่อยปล่อยน้ำออก ขุดมาอีก อ่ะ
ไปนู่นอีกแล้วมั้ง
เชียนี่โอ้ยบักเอฟเลย มันคือเรียกสองตัวจริงๆเพราะ นั่นไงนั่นไง มานี่หมดแล้ว มาหาน้ำนี่หมดอ่ะ
หมดแค่นั้นไหน3 ตัว
เอ้า มันมีจักตัว
3
อ่ะพ่อใส่นี่3 ตัวจริงๆ เอ้า เดี๋ยว พ่อต้องปล่อยน้ำที ห้ามยังมาใส่ละ นี่เดี๋ยว นี่โอ้ยเอฟเลย อะไรอ่ะ จับเลยสิ โอ้มันจับเลยนะ ยังตักล่ะ ครีมนะมือติ เออนะ พ่อเอาตะกร้ามาด้วยที่
ไหน
ไม่เอาตะกร้ามาด้วย
น้ำไปไหนอ่ะ
ปล่อยน้ำออกไหม นั่น ไป อยู่หุ้น มันคงไม่กัดกันหรอกมั้ง ฮะ ไม่กัดหรอก มันเคยอยู่แต่กับดินมาอยู่น้ำใสมันจะอยู่ล่ะ ปล่อยน้ำออกเลย โอ้ย เข้ามานี่เร็วนี่ เนี่ย เข้ามานี่แน่ๆเลย พ่อลองจับหอยดูมันตายไหม ตายแล้ว บ่อนี้จะ เอาไว้ เพาะเลี้ยงหอยปังเอ้ยหอยโข่ง สั่งหอยโข่งมาแล้ว นี่พ่อมันมานี่ ลงมาฝั่งนี้ นั่นไงโอ้ยบักเอฟเลย จับจับเอาถุงจับดิ ไวมาก โอ้ไวจังเนาะ นี่ขนาดขุดแล้วเนี่ย มันยังมุดไปได้อะ นั่น ตรงนั้น จับมับ จับ นี่ ไป
นี่หัวมันอยู่พี่
นี่มานี่แล้ว มับ
เอาถอยหลัง
พ่อจับอย่างนี้
เอา
นี่เฮ้ย เอ้ามันทำไม
ได้แอร์ว่าสามตัว
ไหนบอก 3ตัว แล้วไม่มี4
มื่นแล้วมื่น
อ้าว
มื่นแล้ว
สรุปมันมีกี่ตัวเนี่ย
จับงูน่ะน่ะน่ะ
นั่น
เห็นบ่
บอกใครหรอก ถ้ามันไข่นะ
มันใครเป็นแล้วเดี๋ยว
ถ้ามันออกลูกอ่ะขุดไปนี่มันต้องเห็นตัวน้อยมันแล้ว เพราะมันต้องปีกว่าแล้ว
น่ะเห็นไหม เนาะ
นี่นะตุนเอาเปล่า
เออ
ตุน โอ้ย พอเบิด
เปิดละตี
ยัง
หมดแล้ว
ที่ตม
พรุ่งนี้หอยโข่งจะมาแล้ว เอามาปล่อยไว้ โอเค เอามารวมกันหมดแล้วครับ ที่บ่อ นี้
ไม่เห็น
อยู่ในท่อนะครับไม่เห็นมันหรอกโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ย้ายมาเรียบร้อยครับ แล้วก็ จะทำการล้างบ่อเอาดินออกแล้วก็ จะเลี้ยงหอยนะครับเหมือนเดิม เดี๋ยวสั่งพันหอยโข่งมาละ เดี๋ยวมาปล่อยตรงนี้แหละ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ